Hello everyone, welcome back to my channel EMae World. It's been two weeks already that I haven't uploaded my vlog video. Some of my F C may wonder what happened to me. Uh, frankly say that I was really busy during the past two weeks because I have the presentation to prepare, and then the first the first week I need to prepare my presentation both for the work group and uh, individual, and there were some problems during that time preventing me from uploading the vlog uh, week seventeen and eighteen. Okay, and then this time I will mix two video together for one video uploaded in YouTube, and then let's have a look what I did during the past two weeks.
พรีเซนต์งานตอนเช้านะคะ ก็รออาจารย์ส่งลิงก์มาให้เหลือเวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็มานั่งรอเนาะก็อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่แบบงานเยอะมากนะคะ มี present สองวิชาเลยสำหรับกลุ่มอีแม่นะคะ แล้วก็มีความเหนื่อย <laughs> แล้วก็บ่น แล้วก็มีแบบว่า conflict เล็กน้อยนะคะ แล้วก็อีแม่ก็ไปบ่นแล้วเรียบร้อยในไลน์กลุ่มของการทำงานนะคะ แล้วก็ก็จบแล้วไม่ไปพูดถึงมันอีกเนาะ ก็อยู่ที่การทำตัวของแต่ละคนแล้วทีนี้นะคะ ก็อยากจะฝากบอกว่าเวลาที่เราได้รับมอบหมายให้ทำงานกลุ่มร่วมกับใครอ่ะ อยากจะให้เราอ่ะใส่ใจมากขึ้น อย่าคิดว่าถ้าฉันไม่ทำก็คงมีคนทำอะไรเงี้ย มันเป็นความคิดที่แบบโหดร้ายมากเลยอะไรเงี้ย นึกถึงคนที่เขาต้องทำงานด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็นั่นแหละ อีแม่ก็ได้ระบายอารมณ์ออกไปทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ถึงความรู้สึกของเราในวันในวันนั้นเนาะ ก็ตอนนี้ก็รอ present งานนะคะ แล้วก็ภาคบ่ายอาจารย์มีให้ส่งงาน ก็อีแม่ยังคิดอยู่เพราะว่าคำสั่งของอาจารย์มาแค่ไม่กี่วัน แล้วมันก็เป็นช่วงที่เราแบบกำลังยุ่งยุ่งอีแม่ก็ไม่ได้ไม่มันงานมันก็เลยไม่เรียบร้อยเนาะ ก็คิดอยู่ว่าจะเข้าไปส่งดีไหม หรือว่าจะส่งวันหลังอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มี present อีกตอนเช้า แต่ต้องเข้าไปมหาวิทยาลัยนะคะ ตอนนี้รอลิงก์อ่า Google Meet ที่อาจารย์จะส่งมาให้เข้าห้องนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวกันนะ
And this is the part of my presentation. I need to present other parts of my members that who is absent. So, but anyway, I practiced presentation already and that's no problem for me and that's good.
จบแล้วจ้า ผ่านไปแล้วกับการ Presentation เนาะ ก็มีตะกุกตะกักตามปัญหาของเทคโนโลยีเนาะ โชคดีที่วันนี้อีแม่ไม่มีปัญหาเรื่องไฟเนาะ กลัวแบบปลั๊กหลุดหรือไฟดับอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเราเป็นเมนหลักในการแชร์สไลด์ให้น้องๆ present อะไรเงี้ย แต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ เหลือบ่ายนี้ก็คิดว่าจะเข้าไปส่งงานแล้วก็จะแต่เดี๋ยวจะลองถามอาจารย์ดูก่อนว่าให้ส่งที่ไหนยังไง ก็แล้วก็มี present อีกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่ค่อยหนักใจเพราะไปที่มหาวิทยาลัยตัดเรื่องเทคโนโลยีออกไปก็แต่มีความกังวลเรื่องของแบบเนื่องจากว่าอาจารย์กำหนดไว้ที่หนึ่งชั่วโมง แล้วก็อาจารย์อะค่อนข้างเป๊ะด้วยนะคะ ก็เลยกลัวแอบกลัวว่าพอเวลาแบบทุกคนมา present รวมกันแล้ว เวลามันจะเกินหรือเวลามันจะขาดหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะ โอเค สำหรับวันนี้แม่ไปหาข้าวกินก่อนนะจ๊ะ
Lunchtime with boat noodles.
จังเคร่งเครียดยิ้มก็ไม่ยิ้ม
Good morning, day two.
ไปดูตรงเอาจริงเอา จังทุกเรื่อง
It was shocked that the topic that we prepare
พวกนี้ก็จะพากันตาย ไปในเส้นเลือด แล้วก็จะเส้นโลหิตในสมอง
is
แตกฉะนั้นผมพิจารณาเพราะมันมากเกินไป
wrong, so we need to do one hour research, like searching for information and prepare for the new topic
เพราะฉะนั้นการพัฒนา สมองซีกขวานี่ จะ ช่วยให้คนสมบูรณ์ และเป็นคนมีชีวิตชีวามีเสน่ห์
for the presentation. Oh my god,
เพราะเราเคยออกกำลัง
but everything went well.
กายเหมือนผมเลย นี่ผมหกสิบเจ็ดปี ผม ยัง
Uh, anyway, we still
คุณดูดีดาละลิงละลีเพราะว่า
got compliments from
ผมไปสำรวจตัวเองว่าอะไรที่ไม่ได้ทำแล้วทำเพื่อให้ชีวิต
the professor. It was good anyway, the next best thing.
สมบูรณ์ เพราะอะไรมัน มากไปมัน พระพุทธเจ้าบอกมัน
มีสิบอ่า
สัปดาห์ต่อมาจ้า มีเรียนออนไลน์ภาคเช้านะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ออนไลน์เนาะแล้วก็
คราวนี้คุณหา หาอาร์
ภาคบ่ายเนื่องจากว่ามันเป็นวิชาโปรแกรมก็เลยต้องมาเรียนที่มหาวิทยาลัยนะคะ
ที ดีได้เท่าไหร่ ตรงเนี้ย
สมาชิกในห้องก็จะน้อยลงนะคะ จากนั้นก็เป็นออนไลน์ทั้งเช้าในวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันที่แบบว่าคอมพิวเตอร์ทำงานหนักมาก ก็คือต้องเรียนออนไลน์ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เปิดเครื่องตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งเพื่อรออาจารย์เข้าห้องนะคะ แล้วก็ยาวมาจนถึงแบบว่าเกือบห้าโมงเย็นเลยทีเดียวแบบเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากๆ See you next time. Bye.